เนื้อปลาทู มันมัน กุ้ง ไปคุ้มเอื่อยมากิน <laughs> พี่น้องจ้ะน้ำจิ้ม แต่แซ่บป่ะพี่น้อง
กินอยู่
เข้าปากลมบ่เนาะแบบนี้เนาะ
กินอยู่
มา
อืมไม่ไม่
<laughs> บอกว่าแม่บอกบ่ฟังความพี่น้องจ้า <laughs> แต่สิจะว่าเพิ่นบอกบ่ฟังความ มันก็กินไปเถอะล่ะเนาะ มันก็คิดนะเถอะสู้กูคิดจังเที่ย สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุมสุขคนนะจ้ามื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วในช่องเอ๋ทำกินกินได้แซ่บเสยมื้อนี้ แม่เอได้ อัน เมี่ยงปลาทูนะจ๊ะเมี่ยงปลาทูแล้วก็สิมีกุ้งนำพี่น้อง อันนี้ ของแกล้มนะจ๊ะข้าวปุ้น ผักก็สิมีอัน อิหยัง ผักกาดขาวห่อเนาะจ๊ะแล้วก็สะระแหน่แล้วก็ผักชีหอม มื้อนี้กินสองคนแม่นบ่ อืมมาแซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้องจ๊ะ น้องโตกินได้ไหม อืมกินกุ้ง
ตัว
บ่ได้ มาถ่ายคลิปโดนจ้ะพี่น้องจ๋าค่าเฮ็ดงานเนาะค่าเฮ็ดงานค่ายาก หลายอย่างหลายแนว
เสีย
อะไรเนี่ย กุ้งปลาทูตัวใหญ่ๆพี่น้องจ๋า
ดู ดูไปเลย
ตัวใหญ่ๆตัวละหกสิบ
ข้าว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  อยากกินน้ำ อยากกินน้ำอยากกินน้ำ
น้ำจิ้มพี่น้อง
อยากกิน
น้ำจิ้มถั่วตัด
น้ำอยากกินน้ำ
ถ้วยแบบนี้เลย
กินน้ำอยากกินน้ำกินน้ำอยากกินน้ำกินน้ำ ไอ้เนี่ย มันไม่ได้
จัด
อืม
ผักกาดขาวห่อพี่น้องจ้ะ ถ้ามีผักสลัดก็ให้สิแซ่บกว่านี้เนาะ ผักกาดขาวก็แซ่บคือกันพี่น้องจ้ะ กุ้ง ผักชี
อะไรร้อง
อืม
กะ กะอะไรร้อง
กุ้งใส่สองตัวไปเลย ขนมจีน เนื้อปลาทูพี่น้องจ้ะปลาทูตัวใหญ่แห้ง ตัวเดียวหกสิบบาทนี่พี่นะพี่น้องจ้ะ กับซ้ำปลานิ่นเนาะ จิ้มนี่ จิ้มถั่วตัด
ไปตั้งตัวเลยว่า
ดูดูน้ำจิ้มอืม
อื
น้ำจิ้มถั่วตัดแซ่บๆเลย
ม น้ำจิ้มเผ็ด
พี่น้องจ้ะ ขอปากได้ปะเนาะแบบนี้เนาะ
เผ็ดเผ็ดเลย
เอาไหมตัวเอาไหม
ไม่กิน
อืม อืม
น้ำจิ้มเผ็ดเผ็ดเลยครับนี่น้ำจิ้มเผ็ดเผ็ดเลย
อืม ครับ
ยันทอดมากมากเลยแต่ว่า
ข้าวเหนียวแห้ง
ทอดเผ็ดไม่ไม่ไม่มีแล้วไม่ขายแล้วมันแพง เพราะอยู่ในตู้เย็นน่ะ มันไม่มันจะไม่หมดเนี่ย
แซ่บๆปลาทูมันแห้งพี่น้องจ้ะ
ตกเตกอะตอกเตก วันนี้จะ
ไม่ไม่เยี่ยม
เอาทาบลาไป
เยี่ยม แซ่บ
ตอกแตกอะตอกแตก
มันอยากจังหน่อย
อะตอกแตกตอกแตกอะตอกแตก
อืม
ตอกแตกอะตอกแตกตอกแตกอะตอกแตกอะตอกแตกตอกแตก
อืมอย่าพูดหรอก
ตุกแตกอะตอกแตกอะตอกแตกอะตุก
ไปไหนอ่ะ อ๋อ
อะตุกแตกอะตอกแตกอะ
อืม
อะตอกแตกอะตอกแตก มึงจะมากินบัว มึงจะมากินบัวมึงจะมากินบัว มึงจะมากินบัว
ฮะ
จะมากินบัว
สุดยอดเลยพี่น้อง
ไม่จะมากินบัว ไม่
อืม อิ่มอิ่ม
จะมากินบัว กินบัว มันกินบัว
สะระแหน่
มันกินบัว มันกิน มันกิน
พี่น้อง
มากิน
เนื้อปลาทู มันมัน
อืม
กุ้ง
กิน
เออ
ไปกุ้มเอื่อยมากิน <laughs> พี่น้องจ้ะน้ำจิ้ม
กินวะ
แต่แซ่บป่ะพี่น้อง
กินอยู่
เข้าปากลมบ่เนาะแบบนี้
โอ้กิน
กินอยู่
เนาะ
โอ้ย
มา
กินวะ
กิน
กินวะ
กิน
ก็ไปกินตัว
<laughs>
ก็ไปกินตัว ก็ไปกิน
อืม ก็บ่ล้มปากพี่น้องจ้ะคำใหญ่แฮง
มาวะ
เอาเอาเอาแม่ อืมข้างในนี่ก็ได้ ไม่เห็นเราตัวที่ห้อยกินเอาปะ นี่จะห่อให้ ห่อให้ตาเลย
ว่ามาเนี่ย
น้ำมันไม่กินหมดอยู่
อืมน้ำอยู่ในกระติกนะ
โอ้ย
เออ
กินเล่นทำไม
เอายิ้มเขามานั่งนี่ล่ะ
ฮะ
เอาเด้อ
ถ้ากิน
กินเล่นทำไมเนี่ย
อืม
อืม
อืมกินเลย
มันจะยัดเขาได้ยัง
เออขวัญคำแย่กว่าหันตะวันหันเนี่ย <laughs> แซ่บบ่
เออมัน
แซ่บบ่ ยัดเขาเลยเหรอ พอดีจ้าแล้วบ่อิ่ม เอากิน <laughs> คำหน่อยจักหน่อยบัดนี้
ตอกเตก
ต้องหันกับบ่ลมปะ
ตอกเตกเออ
แซ่บ
มัน
แฮงคำใหญ่แฮงแซ่บแต่ว่ามันหันเอาเข้าปากใหญ่จักหน่อยจ้ะพี่น้องจ้ะ จ้ะพี่น้อง
จะเข้ามา
เอาบ่ให้หัน เอาบ่ให้คือบ่หัน
โอ้ คำใหญ่หลายมันจะเข้ายากเลยเนาะบ่ว่ากูเฮ็ดเอาเฮ็ดเอา
คำใหญ่พอ <laughs>
ว้าว
ตัวอะไร
โอ้
แบบ
<laughs>
ว้าวอังอังไว้โอ้ยโอ้ยก็ไก่ก็ไก่โอ้แล้ว ก็ขวดของเรา ก็หวยเข้านะ
แบบ อืมจิ้มกับคนคนจิ้มมันถั่วตัด อืม อะไร อืมลูกก็กวนพี่น้องจ้าจังซี่ล่ะพี่น้องจ้า ก็สิบ่ได้เฮ็ดคลิปก็ได้ ยากยากช่วงนี้เราเป็นหยัง น้องพ่อโตยากคักช่วงนี้ ไม่น่ารักเลย ไม่น่ารักเลยเนี่ย เออน่ารักอยู่ไปลงไปเอาน้ำให้แม่กินไป
บัว บัวบัวบัว
แต่สร้างเนาะถือว่า หยังหนูเป็นหยังเนี่ยหนูเป็นหยัง
ไม่เอาบาเบียเนี่ยเนี่ย
โอ้แม่ขอโทษขอโทษนะโอเคไหม ขอโทษนะหนูอยากพูด อืม กินผู้เดียวเนี่ยสบายอืม นี่พี่น้อง อืม อืม แบบ ตอนไหน ห่อแบบนี้จ้ะพี่น้องจ้ะ ไม่ว่า ปลาทูนี่แซ่บกว่าปลานิล ห่อแปะตัก อืมตัวใหญ่แห้งลองดู บ่ได้เฮ็ดคลิปโดนก็จั่งใดก็อย่าเพิ่งลืมกันนะจ้ะพี่น้องจ้ะ มีเวลาก็สิค่อยเฮ็ดคือเก่าล่ะจ้ะ บ่ถิ้มไปดอก อืม อุ้ยเดี๋ยวนะพี่น้อง อืม เริ่มติดไหม ปลาทู กุ้ง ข้าวปุ้นจ้ะ อะไรเนี่ย <laughs> อะไรลูกมาอีกแล้วมาอีกแล้วตัวป่วน ยังไม่กินกับแม่เหรอหนูจะไปกิน กินน้ำช็อกโกแลตเหรอ น้องจ้ะมาอีกแล้วตัวป่วนพี่น้องเอ้ย อืม อืมอืม
เย้พี่พ่อ
<laughs> อืมมาแม่จ๋าให้มา ไหมกินไหม
ไม่ไม่กิน
อืมอร่อย
อื
อืม
มไม่อ้วนเลย
<laughs> บอกว่าแม่บอกว่าฟังความพี่น้องจ๋า <laughs> แต่ที่จะว่าเพิ่นบอกบ่ฟังความ
อืม
อืม
ตัวผีบ้า
อืม แม่บอกบ่ฟังความนี่เพิ่นนะอืม เอาเลยแต่พี่น้องจ๋า คนยากเนาะพี่น้อง ก็จะกินบ่เบิดก็จะกินบ่แล้ว เดี๋ยวไปขอกินรอบนอกจ้ะพี่น้องจ๋า แซ่บแห้ง มื้อนี้ บ่ได้กินโดนนะจ๊ะแต่ว่ามื้อนี้พิเศษได้ปลาทูตัวใหญ่ๆมา จั่งใดก็ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่เอ๋ด้วยจ้าจั่งใดก็อย่าลืม ช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ แม่เอ๋กับอั่นน้องโปโตก็สิขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า
อืม
สวัสดีจ้าอ่ะสวัสดีครับพ่อลูก
มัว
<laughs> สวัสดีครับเร็วๆ
ไม่เอา
อืม